โอ้ยทุกคน ระหว่างที่ผมกำลังตามหาที่พักนะ ผมไปเจอรถด้วย อย่างสวยเลย ชุดหน้า แอล เจ็ดสิบ ทั้งชุดเลยนะฮะทุกคน ราคาหลักหมื่นที่ทุกคนใฝ่ฝันเลย นะเดี๋ยวตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยครับผม
อ่าไม่ดูถือว่าพลาด
พลาดแน่นอนใครไม่ดูนะ
และ แล้วแอดมินขอร้องดูให้จบแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองสนใจยังไงติดต่อคนขายโดยตรง
ใช่แต่ผมไปรีวิวผมไม่เจอคนขายนะ
อ่า
เออแต่ผมก็ขออนุญาตเขาแล้วแหละ
อ่า
อ่าถ่ายทำได้
สนใจก็ติดต่อไว้เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิปนะคะดูให้จบนะคะเน้นย้ำนะ
ใช่ โอเคตามไปดูเลยครับผม
ไป
อ่า สวัสดีครับผม เจอกับรถมิร่าอีกสองคันนะฮะ วันนี้ผมผ่านมาเจอนะฮะ นี่เลย ผมก็โทรสอบถามเจ้าของเขาแล้ว เขาบอกว่าเขาขายนะฮะ คันนี้เป็นมิร่า เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะว่ามีตัวอะไรบ้าง โห จอดซะนานเลยนะ คันนี้เป็นมิร่า P ไม่ พี สองก็ พี สาม นะ เพราะต้องเปิดดูภายในเนาะ แต่สภาพคันนี้เดิมๆแห้งๆ เนี่ยแห้งๆเลย นะฮะ เปิดไม่ได้นะทุกคน กันชนหน้า แอล เจ็ดสิบ นะครับ เท่าที่ผมดู แล้วก็ตัวเป็นกันชนหน้าสั้นซึ่งหายากมากนะ รู้สึกว่าชุดหน้านี้จะเป็น แอล เจ็ดสิบ นะฮะทุกคน นี่กันชนข้างหน้าก็ แอล เจ็ดสิบ เฮ้ย คันนี้มีของ นี่ สังเกตตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นฝากระโปรงตัวนอก จะมีรูรูน้ำรูฉีดน้ำอยู่หนึ่งรู เขาเข้าใจว่าเป็นของชุดหน้าเจ็ดสิบทั้งชุดเลยที่ได้มา เพราะแก้มข้างเขาก็จะมีตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นแปดสิบบ้านเรามันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะฮะ เบอร์โทรเดี๋ยวผมลงให้ใต้คลิปแล้วกัน คันนี้ผมผ่านมาเจอนะ แล้วก็ลองโทรสอบถามเจ้าของรถเขาแล้วนะ ใครสนใจก็เดี๋ยวลองโทรไปสอบถามดูว่าเครื่องสตาร์ทติดหรือเปล่า การใช้งานเป็นยังไงนะฮะ ก็ลองโทรสอบถามดู โอ้ คันนี้คันนี้มีของนะ แล้วก็เป็นสภาพ P ไม่ พี สองก็ พี สาม นะ เพราะว่าไม่ได้เปิดดูข้างในนะฮะ เดี๋ยวส่องดูเบาะภายใน โอ้โห ส่องไม่เห็นนะ ภายในเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเปล่านะ อ่า เกียร์ธรรมดา เบาะ เบาะสปาโก้ด้วยนะ เฮ้ย คันนี้มีของนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก้มดูด้านล่างนะฮะ อืม น่าจะโอเคนะเนี่ยภายด้านล่างไม่มีสนิมเลยทุกคน นะ สวยสวยคันนี้ผมชอบนะคันนี้ ราคาไม่แพงด้วยเหมาะสำหรับ เอาไปปั้นกันไม่รู้ว่าเครื่องติดหรือเปล่า อืม ดูทรงทรงได้คันนี้ทรงได้ ส่วนคันขาว คันนี้ก็เป็น คันขาวกระจังหน้าเป็นมิ้น ฝากระโปรงก็เป็นมิ้น ภายในเกียร์ธรรมดานะฮะ อันนี้ภายในเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวผมดูให้อีกอย่าง คันนี้เป็น พี สอง เห็นไหม โตโยไฟเบอร์ โอเคครับผมเมื่อกี้แบตหมดนะฮะ คันนี้เป็น พี สอง นี่ ภายในก็ถือว่าเดิมๆทุกอย่างนะครับ คันนี้ก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้วต้องมาดูรถกันอีกทีหนึ่งนะเพราะคันนี้ผมมารีวิวเจ้าของรถเขาไม่อยู่ ส่วนคันนี้กำลังทำทะเบียนทำถามเจ้าของรถเขาแล้ว นะ สวย เนี่ยฝาหลังฝาหลังบางๆเลยนะ แต่คันนี้เป็นรถแต่งนะ ผมดูเบาะ ภายในเป็นสปาโก้ นะ เรือนไม้ ก็โอเคอะคันนี้ผมว่าใช้ใช้ได้เลย มองไม่ค่อยเห็น นะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อสอบถามดูแต่รถคันนี้ชุดหน้าเป็น แอล เจ็ดสิบ เลย ราคา สี่หมื่นแปดพัน คันนี้ก็พอๆกันนะทุกคน ครับคลิปนี้นะผมขึ้นมาทางเหนือถ้าผมเจอรถมิร่าที่ไหนผมก็จะมารีวิวให้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ